ใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้องชินโจ Extreme Thailand นะครับ อีกแล้ว วันนี้เรามาดูน้องชินโจ น้องชินโจ อันนี้จะไปเรียนนะครับ นี่ขยันวันเสาร์ วันเสาร์ก็ไม่หยุดนี่ครับ นี่แต่งชุดนักเรียน
ยังไม่ได้อาบน้ำ
นี่ <laughs> มารู้ความจริงอีกทีคือ
ไปเรียนเมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้อาบน้ำตื่นมา เดี๋ยววันนี้10ตอนเที่ยงต้องไปคู่มองต่อ ต้องไปเสริม นี่มาดูน้องจินโจทำเลข คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมไม่ได้เรียนมาตรงนี้เนาะผมไม่ได้เรียน ผมเลยไม่รู้ว่าวิธีคิดมันคิดยังไง ผมนี่แค่บวกลบคูณหารได้ก็โอเคแล้ว แต่ว่า ทำเร็วมากครับ ขีดเขียนขีดเขียนขีดเขียนผมงงเลยอะ่ะทำไมออกมาแล้ว เนี่ย ขีดดูดิครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ขีดจุกจิกจุกจิกจุกจิกออกมาเป็น ไม่ได้ คิดไหมใช้สมองคิดไหมเนี่ย คิดเนาะ โอ้ดูทำไมเร็วขนาดนั้นอ่ะ ดูสิครับเนี่ย เนี่ย คำตอบอยู่ในสมองหมดแล้วครับดูโอ้โหเด็กอัจฉริยะครับผม อัจฉริยะพึ่งแก้ว
คนละคน
<laughs> โอ้เอาไม่ใช่เนาะเออดูนี่นะเห็นไหมปั๊บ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 ออกมาเป็น เนี่ย
เหงื่อมันออกมืออะ
เหรอโอ้โห เออ ดูที่เนี่ย เราก็ไม่เข้าใจว่าหลักการในการ คำนวณมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า คิดออกมาได้เร็วขนาดนี้นี่ ถือว่าสุดยอดเลยครับ กินอะไรมา กินอะไรเป็นอาหาร
กินน้ำเปล่าครับ
กินน้ำเปล่า <laughs> ชินโจบอกว่ากินน้ำเปล่านะครับ ถึงได้คิดเลขได้เร็วขนาดนี้นะครับ ถ้ากินน้ำมะพร้าวนี่สุดยอด
ไวกว่านี้เยอะ
แมนยูบอกอะไรเสียเส้น
เสียเส้น
เสียเส้นหมดเลย
เสียเส้นหมด
เสียเส้น
<laughs> น้ำมะพร้าวแมนอยู่ วันว่างๆวันว่างๆกินน้ำมะพร้าวเสียเส้น <laughs> นี่
กินน้ำ นี่กินน้ำเปล่า
อันนี้กินน้ำเปล่าดีกว่านี่น้องจินโจสุดยอดครับคำนวณ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ ออกมาโอ้โหเร็วมากเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูอีกสักหน้าเดี๋ยว
ดูอีกเนี่ยดูดิดูครับดู
เราจะให้พี่เอสทำสักข้อหนึ่ง
โอ้โหงง <laughs> ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เสร็จ <laughs> ทิ้งอ่ะ งานนี้มีทิ้งกระดาษกับปากกาโอ้โหเร็วมากครับเนี่ย เร็วจริงเลยเนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห คือไม่เราก็ไม่รู้ว่า มันอาจจะง่ายสำหรับเขาก็ได้เนาะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราไม่เคยเรียนมามันอาจจะยาก วิธีคำนวณวิธีคิด มันคืออะไรยังไม่รู้เลยนี่ไอ้2-2429เนี่ย เลขอะไรไม่รู้จักเลย
เศษส่วน
เออ
อธิบายหน่อยชินโจอธิบายได้ไหม
เออ
มันคือเศษส่วนติดลบ
อ๋อ แล้วสุดท้ายที่สุดท้ายนี่คือคำตอบเหรอ
ใช่ต้องเท่ากับเท่ากับเท่ากับนี่เท่ากับ
เหรอ อ๋อก็คือเท่ากับนี่คือคำตอบ
นี่ก็ดูเลขท้าย
อืม ไม่แล้ว อ๋อก็คือทำข้อนี้กับข้อนี้ เหรอ อ่า249คืออ๋อคือโจทย์มา249แล้วก็นี่แล้วก็139ก็คือนี้
อันนี้มัน 113ก็
เออ
คอรนอคือ9ก็33ก็3คูณ1ก็3 3 9
อืมโอ้โห
เดี๋ยวพี่เอาสักข้อดีกว่า
งงผมงง
เด็กรุ่นใหม่เรียน
เออ
เราก็เรียนเหมือนกันแต่เราลืมแล้ว
ไม่ผมไม่ได้เรียนแบบนี้ผมไม่ได้เรียนเลยนะแบบนี้ไม่ได้เรียนเลยผมแค่บวกลบคูณหารปกติแค่นั้นเอง อืม
เด็กๆรุ่นชินโจนี่ต้องทำได้ทุกคนไหมอย่างเงี้ย
ต้องทำได้ทุกคนไหมชินโจ
ไม่รู้
เป็นบางคนไหมที่ห้องเนี่ยเวลาโจทย์มาในห้องเนี่ยเขาทำแบบนี้แบบชินโจได้ทุกคนไหมแบบเนี้ย
ก็บางคน
ที่ไปดูอ่ะที่ชินโจไปดูอะ
ถ้าบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้
อืม บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้
พี่ได้ยินเสียงชินโจเปลี่ยนไปไหม
อืมเสียงแตกเสียงหนุ่มแล้วครับ
เสียงเด็กเสียงนุ่มแล้ว
ครับผมเริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับ
ไอ้จับผ้าไอ้จับเสื้อถอดกางเกงอยู่ดูดีกว่า
ครับผม
มาเป็นหนุ่มอยู่
จะโดนไหมเนี่ย
ฮะโดน
อะไร
โดนแบนนะ
ทำอะไร
หนวดก็ขึ้นแล้วหนวดขึ้นแล้ว
ฮะฮะหนวดนี่
หนวดถ้าหนวดขึ้นนี่แสดงว่า <laughs> มาแล้ว
เฮ้ย
จริงเปล่าโจ โจ ไหนขอลองเช็คหน่อยเช็คหน่อย
เฮ้ย
ไม่
มันขึ้นก่อนโหนดอีก
เออ
เป็นไง
โอ้โหสุดยอดครับนี่คือ เขาเรียกว่า วิวัฒนาการในการศึกษา
พัดลมให้หน่อยเปิดพัดลม
เป็นวิวัฒนาการการศึกษาเนาะเขาเรียกว่าวิวัฒนาการ คือมัน สมัยผมนี่ไม่ได้เรียนหรอกมานีมานะ รุ่นนี้ก็ไม่ได้เรียนมานีมานะไม่ใช่ไหมรู้จักไหม
พี่ลง
ไม่รู้จัก
พี่ก็ไม่ได้เรียนพี่เรียนอะไรกอาคา
กอไก่
ขออาขา
เออใช่
อ่า
เรียนกอไก่แล้วก็นกกางเขน
พี่ลองพูดนกกางเขนให้
เออ เออ เช้าวันหนึ่งมีนกกางเขนตัวหนึ่งกระโดดไปตามกิ่งไม้ วันหนึ่งมีเด็กเกเรคนหนึ่งเอาหนังสติ๊กมายิงเขาตาย <laughs> อันนี้คือท่องท่องท่อง
แล้วเพลงอ่ะเพลงที่ครูบังคับให้ร้องอ่ะ
แล้ว แล้วก็จะมี ครูบังคับไม่ร้องก็คือ
พี่เคยได้ยินเพลงนี้ไหม
กาเบาเอ้ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกอยู่ในอุทรไปคาบเอาข้าวมาเผื่อไปคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนซ่อนเหยื่อมาให้กินปีกเจ้ายังอ่อนท้อแท้พ่อจะสอนบิน
เออ
แม่กาพาไปกินที่ปากน้ำ พระคงคาแล้วก็ วันหนึ่งมีนายพรานคนหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกปืนขึ้นส่อง อีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะต้มอีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำกินนางแม่กาดำค่ำคืนนี้สุขอุราเออเนี่ยจำได้แค่นี้แหละครับ <laughs> เพลงจำไม่ได้ครับมันนานแล้ว
แล้วเพลงเรียนเพลง แล้วพี่เคยได้ยินมาวิ่งกลับขับเดี๋ยวเรียวรับพาเราไป
อันนี้ไม่ได้
มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจพวกขับขับขับ <laughs> แล้วทุกวันนี้มันมีเพลงอะไรนะ
อันนี้เคยได้ยินครับแต่ร้องจำไม่ได้ครับ <laughs> มันมีเพลงอะไร
เพลงไอ้ที่เขากำลังดังอะไรนะลูกเสืออะไรนี่โจ
ลูกเสือ
ไอ้อะไรอะไร
เชียร์คานเมาคีเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าเชียร์คานข้าเชียร์คานทะลุกนังมันมาให้หมดทะลุกนังมันมาให้หมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
มาเอาเมาคีโอเค เพลงสมัยพี่เป็นเด็กเหรอ
<laughs> สมัยเจนเด็กจะเรียนพวกนี้แหละครับแต่ว่ารุ่นใหม่นี่ไม่ได้เรียนละ
ฮะ เออ ขอ
แต่นกกางเขนนี่เรียน
ขออีกสักเพลงที่
นกกางเขนสมัยก่อนจำไม่ได้มันหลายเพลง
สมัยก่อน นิทานนะนิทาน
ถ้านิทานก็เสือกับลิง
เสือลิงว่าไง
<laughs> เอ้ยไอ
เพะเพะกับเพะกับ
เสือกับคางคก
มันว่ายังไง
เสือกับคางคกนะครับวันหนึ่ง เสือมันก็เดินลัดเลาะมาตามต้นไม้ มันก็เห็นคางคก นอนอยู่ใต้ ท่อนไม้อย่างใหญ่เลย มันเสือมันก็เลยถามว่าเฮ้ยไอ้คางคก มึงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไอ้คางคกก็ตอบ โอ้ บรรยากาศอย่างนี้มึงคิดว่ากูทำอะไรกูก็มาเย็บแบกต้นซุงเล่นสิวะไอ้โง่ถามได้ <laughs> ด่าเสือเสือก็ถามไอ้ขี้โม้ ตัวแค่นี้ทำเป็นอวดเก่งงั้นมึง คางคกก็เลยท้าเสือบอกว่างั้นมึงว่ายน้ำแข่งกับกูไหมใครไปถึงฝั่งนู้นก่อนชนะอย่างเงี้ยปุ๊บ ไอ้เสือก็ได้เลยมึงเตรียมตัวแพ้ได้เลยปุ๊บก็เริ่มเลยสตาร์ท ไอ้เสือก็ กระโจนไปคางคกกระโดดงับหางเสือเสือกระโจนปุ๊บเวียงคางคกข้ามไปฝั่งนู้นเลยคางคกก็ไปตกใส่ก้อนหินอย่างใหญ่ก้อนใหญ่ปุ๊บจุกเลือดก็กบปากคางคก นอนหงายท้องเอามือเช็ดปากเลือดเช็ดเลือดที่ปากออกไอ้เสือว่ายน้ำข้ามมาเฮ้ย ไอ้คางคกมึงข้ามมาเร็วจังเว้ยมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> มึงน่ะช้ากูอะแดกเสือไปตัวนึงแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมึงกูจะแดกมึงอีกตัวนึงไอ้เสือได้ยินอย่างนั้นก็กลัวนี่ว่ายน้ำหนีเลยข้ามฝั่งกลับไปไปเจอลิง ก็ไปวิ่งมาตาลีตาลานมาเจอลิงลิงก็ถามเฮ้ยเสือ มึงเป็นไรทำไมถึง ตกอกตกใจอะไรมาไอ้เสือก็เล่าให้ฟังโอ้ยเล่าปุ๊บไอ้กะลิงก็เลยบอกหัวเราะฮ่าฮ่าไอ้เสือมึงอะโง่มึงโดนคางคกก็หลอกแล้วเดี๋ยวมางั้นเดี๋ยวมึงกูจะพามึงไปถามความจริงกับมันไอ้เสือบอกกูไม่เอาไม่ไปกลัวมันกิน <laughs> เพราะเมื่อกี้มันก็กินไปตัวนึงแล้ว เสือมันก็กลัวไอ้ลิงก็เลยบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยว มัดหางติดกันเลยถ้ามึงคิดว่ากูจะหนีนะ ถ้ามึงคิดว่ากูจะหนีนะกูไม่หนีกูเดี๋ยวมึงพาไปไอเสือเห็นได้ยินอย่างนั้นก็ไอลิงไม่หนีแน่เว้ยก็พากันไปตึ้งเน่งตึ้งเน่งไปวิ่งไป ไอ้คางคกเห็นตะไกลแล้วไอ้ลิงมาแสดงว่าไอ้นี่มันต้องมาเปิดเผยความลับแน่ๆเลยไอ้คางคก ชิงตัดไปก่อนเลยชิงไปก่อนเลยเอ้ยว่าไงไอ้ลิง พ่อมึงเล่นแพ้ไว้กับกู20ตัวมึงพาเสือมาให้กูกินตัวเดียวกูจะอิ่มไหม <laughs> ไอ้เสือได้ยินอย่างนั้นตกใจใหญ่วิ่ง วิ่ง วิ่งลากลิงลิงก็ตกจากหลังเสือฟาดต้นไม้ปึ้งปังปึ้งปังไปฟาดไปฟาดมาฟาดไปฟาดมาหัวลิงขาด ไอ้เสือ หันกลับมาดูโอ้โห ขนาดกูวิ่งเร็วขนาดนี้คางคกแม่งยังเล่นหัวลิงเนี่ยมันยังงับหัวลิงไปกินได้ถ้ากูอยู่ตายแน่เลย เสือวิ่งหนีเข้าป่าแป๊บไปไอ้คางคกก็สบายใจนะจุก ไปไหนไม่ได้จุกอยู่ตรงนั้นนิทานเรื่องนี้ก็จบ
นิทานเรื่องนี้
สอนให้รู้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ว่า ไม่ ผมว่าไม่ใช่ตรงกับสุภาษิตคำเพยว่าไง
อ่ะว่าสุภาพ
ข่มนามอะไรหรือเปล่าเขียนเสือให้วัวกลัว
อ๋อ แบบนั้นเนี่ยอ่า
เขียนเสือให้วัวกลัวคือจริงๆตัวเองไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรอก
อ่า
ไม่ใช่เสือหรอกแต่วาดรูปเสือ
อ่า อ่า
ก็เหมือนเคยเสือพวกลิง
อ่า
ที่เขาทดสอบลิงกอริลลาเจอตัวเองในกระจกตกใจ
อ่า
<laughs> ที่ฝรั่งมันทดสอบเอากระจกไว้วางที่กลางป่า
อย่าว่าแต่
เออ
พวกลิงพวกหมาเนี่ย
เออ
เอาเสือรูปเสือไปคุมไว้อะพอเปิดออกมันตกใจมันโดดเลยนะ มันตกใจเสือไง
นิทานเรื่องนี้สุภาษิตเรื่องนี้
ก็
ตั้งแต่ชินโจทำ นี่โอ้ยังคิดไม่โอ้ย
โอ้โหนี่ยังไม่จบเลยครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
อู้ทำเยอะด้วยครับนี่อุ้ย
เยอะ
ลองดูอีกสักข้อดิก่อนที่
เขียนจนมือหงิกอ่ะ
เขียนอีกสักข้อดิ
ใช่ครับใช่ครับทำไมการบ้าน
อืมอืม
อธิบายด้วยได้ป่ะ
เยอะจัง
อืมอืม มันต้องอธิบายดิอ่ะอธิบายดิว่าเริ่มต้นมันคือ
อืม อธิบายให้พ่อฟัง
ไม่รู้
พูดดิ
ไม่รู้จักสอนนะ
เอาสอนไม่เป็น อืม
เอาพี่
แมนยูโทรมา
เหรอ
ไหนข้อสุดท้ายให้พี่เอสทำให้พี่เอสทำสักข้อนะเอาพี่เอสทำนี่
นะข้อสุดท้ายนะเดี๋ยวขอลองทำนะ
โอเค
เดี๋ยวก็คือจะทำตามที่ เอ้าทำไมข้อนี้มันแตกต่างจาก เอ้า
ข้อแรกมันง่ายไงข้อแรกๆมัน
อ๋อมันง่ายเหรอโอ้อันนี้ไม่ทำนะครับยาก <laughs> วางประกาศเลยครับขอยอมแพ้ครับผม
ก็คลิปนี้ฝากติดตามช่อง
คลิป บุญเองจากใครบุญยืนเองจากใครล่ะครับผมแล้วก็
บุญยืนเอง จากใครล่ะแล้วก็ช่อง
น้อง อีกช่องหนึ่งก็คือชินโจ Extreme Thailand นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ฝากช่อง
เซเว่นวันออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับเซเว่นวันออนไลน์ติดตามด้วยแล้วก็เฮฮาฟิล์มนะครับผม
พานมอง
พานหม่องขยองขแย
อำนาจสว่างศรี
อำนาจสว่างสีวันว่างๆด้วยนะครับ
นายปอ ประหลัด
นายป
นายปอเพียงพอเพียง
อพอเพียงนะครับติดตามทุกช่องที่พูดมานี้ช่วยติดตาม ฝากกด แชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
มันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมกดยังไง
ไม่เหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชินโจครับ
เฮ้ย
ชินโจครับชินโจครับ
โจ
สวัสดีครับนี่นายปอพอเพียงคนติดตาม60,000แล้ว
สวัสดีครับ ฮะ เพื่อนพ่อ
อ๋อ
เพื่อนพ่อ
เพื่อนพ่อ
เหรอ
ประหลัดอูด
อ๋อ
โอเค
สุดยอด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย